ได้ข่าวว่า หนูก็มีการพูดคุยกับคุณพ่อของหนูทางเฟซเรื่องราวเป็นยังไงก๊อตเล่าให้อาจารย์ฟังได้ไหมลูก
ครับ เพิ่งจะติดต่อกับพ่อตอนอายุ สิบเจ็ด เนี่ย ครั้งแรกนะครับที่ติดต่อโดยตรง
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ
โทรศัพท์ก็ไม่มี
ไม่มีครับ ไม่เคยได้ยินเสียงนะครับ
ในความรู้สึกของลูกอันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ถามหนู คุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้เพราะฉันเป็นคนมีลูกเต้าโตมาก
ครับ
อยากใกล้ชิดพ่ออยากเห็นพ่อตัวจริงๆใช่ไหมลูก
อยากครับ
สิ่งที่หนูอยากจะเจอพ่อจริงๆหนูต้องการอะไรลูก
อยากจะลอง ลองคุยดูอะครับ ลองแบบอยากรู้จักตัวจริงของเขาว่าเป็นยังไง แบบได้คุยได้แบบนั่งพูดกันว่าแบบเกิด มันเกิดอะไรขึ้นถึงได้เป็นแบบนี้ มัน อ๋อ เข้าใจผิดตรงนี้กันนะ มัน จริง ๆ ตรงนี้มันไม่ใช่นะ ปรับความเข้าใจกันอะครับ
ก็ไม่คิดเหรอว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ เขาควรไปปรับความเข้าใจในเมื่อแม่เขามีชีวิตใหม่ที่มีความสุขแล้วแล้วแม่เขาก็มีความภูมิใจที่เห็นลูกโตขนาดนี้แล้วทำไมหนูยังจะต้องไปแก้ไขในอดีตซึ่งมันแก้ผ่านมาเยอะแล้ววะลูก
ครับ ก็คือทางคุณแม่เนี่ยครับ เขาก็มีหนี้สินใช่ไหมครับ ก๊อตก็เลยอยากติดต่อว่าพอตรงเนี้ย ณ จุด ๆ เนี้ย พ่อพอจะช่วยได้ไหม แบ่งเบาแม่สักนิดหนึ่ง โดยช่วยผ่านก๊อตเนี่ย เป็นเหมือนแบบว่าช่วยก๊อตในการแบบช่วยเรื่องค่าต่าง ๆ อะไรแบบเนี้ยครับ ช่วยเหลือสักเล็กน้อย เพื่อที่จะแบบแบ่งเบาให้แม่ได้ ก๊อตก็เลยลอง อยากลองติดต่อไปครับ
นอกเหนือจากเรื่องความเดือดร้อนแล้วสัญชาตญาณของหนู หนูอยากกอดพ่อไหมลูก
อยากครับ
น้องกอดคะทุกครั้งที่หนูพิมพ์อะไรก็ตามกับคุณพ่อแล้วเขาไม่ตอบ หนูรู้สึกยังไงคะลูก
อืม พ่ออาจจะไม่ว่างครับ อาจจะมีงานเยอะที่ร้าน อะไรแบบเนี้ยครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะยุ่ง ๆ ไม่ได้คิดว่าไม่อยากตอบหรืออะไรครับ
ตลอดเวลาสิบกว่าปีนี้ช่างไม่มีเวลาเลยเหรอกับคำว่าลูก
อาจจะไม่ว่างอะครับ